ตัวตลกมันมาทำไงอ่ะ
อ๋อใช่ไม่ฉี่ตรงนี้เหรอปวดฉี่ขนลุกอะเนี่ย
ว่าแต่ ปวดฉี่ตรงนี้ไม่ได้เหมือนกันไงดีวะ
เนี่ย
ตัวต้นอ้อยอย่ามากระลองมานี่หน่อยดิคือตอนนี้อย่างที่บอกไปตัวตลกมันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมเราต้องจับกลุ่มกันไว้เพราะฉะนั้นห้องน้ำหญิงไปกัน3คนได้ไหม
ได้
รีบขึ้นมาก่อนที่มันจะมืดนะเข้าใจไหม
โอเค
เป็นยังไงล่ะเพื่อนๆครับเคยมีใครมาเดินอะไรแบบนี้ไหม <laughs> ก็แน่นอนอยู่แล้วครับเดินแบบนี้ไม่ได้ปกติเราต้องสไลด์ลงไปนะครับแต่ด้วยความที่เรามาเป็นรปภ.รักษาความปลอดภัยจากตัวตลกเนี่ยเราก็เลยได้มีสิทธิพิเศษ
เช็คทุกซอกทุกมุม
ถามไอ้บอสได้เลยว่าตอนที่เราไปเฝ้าแมนชั่นของไอ้เสียปื๊ดผลงานเราดีขนาดไหน
กูบอกได้คำเดียวเลยว่าเจ้าของสวนน้ำนะรอรับเวรรับกรรมเลย
เฮ้ยที่คุณล้มละลายเพราะว่าโจรมันขึ้นไม่เกี่ยวกับผมในจะเฮียฮออีกเฮียฮอตอนนั้นผมเป็นยังไงครับที่ผมดูแล
โอ้โห น้ำตาจะไหลครับทุกคนบอกเลยจะไปฝากมันพวกมันเชียว
จริง จริงเหรอ ไม่เป็นอะไรหรอกนะ
เฮ้ยพี่เมย์ อย่าเสียงดังเดี๋ยวตัวตลกได้ยิน อะไร หนูเห็นอะไรอุ้ยตาฝาดหรือเปล่า หนูเห็นจริงๆเห็นอะไร ไหนไม่มีบ้า ไปเถอะไปไปไหน
มึงเจอแน่กู
เฮ้ย เสียงใครอะ
เฮ้ยพี่ เสียงพี่เมย์กรีด
เสียงพี่เมย์
เสียงพี่เมย์กรีดไปดู
ไปดูกันพี่ไป
เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
เอาตัวเองให้รอดก่อน
เฮ้ยแล้วมึงเจอตัวตลกวะระวังล้มระวังล้ม เฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่งโหรอก่อน
ต้องรีบแล้วแล้ว
ไปแล้ว
โอ๊ย เป็นไรไม่เสีย
บันเดาผมหักหมดแล้ว
น้องขนาดนี้รอดไหมเนี่ย
เป็นไรปากกะลอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ปากกะลอง
ไหวไหมเนี่ย
แล้วพี่เมย์ล่ะต้นอ้อย
เฮ้ยหายไปกันหมดอ่ะ
ฮะ มาแล้วมาแล้ว
โห
แล้วทำไมไม่วิ่งไปจับก่อนนะ
กูเป็นห่วงเพื่อนไง
แล้วทำไมเหลือมากระลองคนเดียว คนอื่นล่ะไม่
หาย
ไอ้บอลประเด็นคือทำไมมากระลองมันมาอยู่ห้องน้ำผู้ชายวะ
หรือ
หรือที่แท้จริง
อย่าบอกนะยืนฉี่อะ
มากระลอง มากระลอง
เชี่ยแล้วหมดสติเลยมันทำอะไรไปวะ
เฮ้ย ทำไงดีอะ
เอาไงเนี่ย
เสียวอะเสียวว่าต้องหายปอดว่ะ
ฮะเสียมึง
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยเสียมึง
โอ้ยลิ้นกำลังจะเข้า
ตลอดเลยนะกูเห็นจากซีนเมื่อกี้แล้วมึงโหยเสียโอกาสมานี่
ไม่ได้
จะช่วยอ่ะ
มันต้องกูเอง ไม่ได้หรอไม่ได้หรอโทษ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 
มาการองแล้วพี่เมย์กับต้นอ้อยอ่ะพี่เมย์ต้นอ้อยอยู่ไหน
ลุกก่อนพี่
เมื่อกี้
เป็นไรไหมเห็นอะไร
พี่เมย์ไปไหนอะเมื่อกี้หนู
เห็นอะไร
เมื่อกี้หนูเห็น ตัวตลกเอาพี่เมย์กับต้นอ้อยไปไหนอะ
หรือว่ามันจับพี่เมย์ต้นอ้อยไปแล้ววะ
วิ่งมาก็ไม่เห็นใครเลยอ่ะ
ใช่พวกผมมาเห็นแค่มันลากพี่อยู่อ่ะ
แล้วทำไมพี่เกมไม่วิ่งตามไปตะกี้เอาไงดีวะ
พวกมึงมากับกูแล้วเมื่อกี้กูก็กลัวนะ
โอเค ค่อยๆลุกก่อนค่อยๆลุกก่อนโอเคแหมมึงพยุงเลยนะ โอเค
ตั้งปืนไว้
เราไปตรงนู้นก่อน